สวัสดีครับ วันนี้มีโฮย่าอีกชนิดหนึ่งนะครับ มาให้ชมกันนะครับ อันนี้เป็นโฮย่า UT สองห้าศูนย์ นะครับ มันเป็นโฮย่าที่อยู่ในเกาะมินดาเนา ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ เป็นกลุ่มของเป็นกลุ่มพวกดาวอะครับ อันนี้เป็นดาวเหลืองฮะ ดาวเหลืองขนาดจิ๊ดเดียวนะครับ ดอกเล็กมากครับ ดอกเล็กนะฮะ เทียบกับปลายนิ้วก้อยนะฮะ ครับ นี่ปลายนิ้วก้อยครับ ก็เป็นโฮย่าที่ไม่ผมไม่ค่อยได้เห็นดอกมันสักเท่าไหร่นะครับ เนี่ยลักษณะของใบฮะมาดูลักษณะของใบนะฮะ นี่คือใบของเขาครับ ใบก็ขนาดเล็กกันนะฮะเนี่ยฮะ ใบกระจิ้วหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ใบเล็ก ดอกก็เลยเล็กด้วยนะฮะนี่ฮะ คราวนี้บาน ตั้งแต่ตอนสี่โมงเย็นนะฮะ ก็ค่อยๆบานนะครับ ดอกเล็กก็โฟกัสก็ยากนะฮะนะฮะ เป็นดอกสีเหลือง ไม่ค่อยไม่มีกลิ่นนะฮะ ลองดมดูแล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นหอมอะไรครับ อืม บางทีก็ไม่ชัดขอโทษด้วยนะครับ บานสองดอกครับ นี่ดอกหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้ามานี่อีกดอกหนึ่งฮะอ้าวไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากจะให้ดูเท่าไหร่นะฮะ นี่ฮะ นี่อีกดอกหนึ่งอ้าวนี่ครับ ดอกนี้ดีกว่ามีแสงก็จะโฟกัสง่ายครับ ก็เป็นโฮย่าที่เป็น ยู ที อีกตัวหนึ่งนะครับ UT สองห้าศูนย์ ครับ เป็นพวกดาวจิ๋วนะฮะ สีเหลืองปกติดาวก็จะใหญ่กว่านี้ประมาณสามเท่าสี่เท่านะฮะ อันนี้เป็นดาวจิ๋วเล็กก็เท่าปลายนิ้วก้อยเนี่ยฮะ ครับ ก็สำหรับโฮย่ามีหลายแบบนะ ดอกมีหลายแบบ นี่ก็เป็นพวกกลุ่มดาว ช่อดอกหนึ่ง เห็นมีแค่ดอกเดียวนะฮะ นะฮะ อาจจะลองไปดูอีกดอกหนึ่งสิโอ้ยทำไมถึงไม่ยอมโฟกัส แสงไม่ดีฮะ เอาละครับ เอาแค่นี้ครับ